ซื่อบื้อมากเลยพ่อเขาอุตส่าห์จะเซอร์ไพรส์
C'est un carton, on a mis des graviers dedans. On met stone inside.
En fait, j'ai tourné, je m'ai pas vu. Je crois que c'est des trucs comme ça, mais.
Merci.
Oh.
มาไป
Merci.
De rien.
Je regarde demain.
เป็นเด็กดีนะ ตาเห็นไหม ถ้าเป็นเด็กดีตั้งใจทำงาน ตั้งใจเรียน เห็นไหมก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทน เปิดดูซิมีอะไร
เลโก้รู้เลย ก็ว่าอยู่ทำไมหายไปนานจัง ใครเป็นคนห่อ
คนในร้าน
ยุย
ชอบไหม
ชอบดิ
เพราะมันมีตั้งหลายแบบแม่ก็ไม่รู้จะเลือกแบบไหน
ขอแบบรถก็พอ รถเท่ๆอะไรเงี้ย
ดูดิว่าเท่ไหม
เออ
เก็บกระดาษไว้ห่อใหม่
บ้า
เอาจริง มันสวยอยู่เด้หรอ
นี่ไง ผมก็กำลังทำระมัดระวัง อุ๊ปส์โอ้โห
เท่ไหมชอบไหม สีแดงด้วย
เฟรอารี่
Ferrari, ouais.
<laughs>
นี่คลาส
จะดูซิว่าคันนี้จะใช้เวลากี่
Merci. พรุ่งนี้ก่อน
ชั่วโมง
Je fais demain. โอ้
พรุ่งนี้เพื่อนจะมาเล่นด้วยอยู่ จะมีเวลาหรือ
พรุ่งนี้ไม่เพื่อนไม่ได้มาเอารถ ใจ <laughs> ใหญ่เท่าผมเลยอ่ะ ดูดิ
En plus, ça aussi, ta nouvelle couverture.
แม่ผ้าห่ม
<laughs>
ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
Quarantine Man.
กวนตีนแมน อ่ะโลกิ โลกิกวนตีนแมนนะ
อ่ะแม่จะไปห่ออะไรอ่ะ Ça c'est maman il dit il va garder maintenant trop joli.
เอาไว้ห่อให้พ่อต่อ
มาไว้ห่อของชอบด้วย
18 บวกนะเนี่ย ไก่ต้ง
18บวกมา
นี่ไง18บวก อายุ 18ขึ้นไปต่อเพราะว่ามันจะเป็นความยาก
18 อ๋อผมคิดผม
C'est dans le rayon Lego pour adultes de 16 ans et plus.
อ่าฮะ
ตอนแรกอะ
18 บวกนี่ผม
มันมี 9บวก10บวก11บวก12บวก แล้วก็10 15 16 บวก
Ah, 18, 18 plus, c'est pour moi.
วิ
No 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 no.
No
Pour moi?
ยุน
Non, regarde, he's too young.
ตัวในปาดิกวิสอะ
Regarde. Non, 18 and more. He's too young for me.
No no. <laughs>
Merci, Gaëtan.
No.
<laughs>
N'importe quoi. โอ้โห
เฮ้ยไก่ต้องเอ้ยไก่ต้องละโลกิ
Mais non, moi je m'appelle pas Loki, moi.
Kaito. Kaito, comment ça va, Kaito? Oui, ça va, Kaito. Loki, tu veux des croquettes?
Non
Non?
non non non.
Non, tu veux pas?
เปิดดูตอนนี้เลยก็ได้
Kaito. Viens là, Kaito.
N'importe quoi.
Kaito, Kaito. Kaito. Assis, assis.
ไก่ต้อง
Non, assis. Couché, Kaito. Couché.
N'importe quoi.
Couché. C'est bien, Kaito, c'est bien.
N'importe quoi. แม่เอาขึ้นมาตอนไหนทำไมผมไม่เห็น
Y a pas les trucs dessus?
จะเห็นได้ไงเต็งห่วงเล่นน่ะเล่นเกมกับเพื่อนอยู่
รอ
อืม
Non, non.
Ça tombe bien quand j'ai pas vu.
Non, non, c'est ici.
พ่อก็เลยแม่ก็เลย เข้ามา
Ah, c'est des ciseaux pour ouvrir.
เบี่ยงเบนความสนใจไก่โต้งก่อนแล้วก็พ่อก็แอบขึ้นไปข้างบน
Hein? Tu m'as pas vu quand je l'ai rentré?
On est arrivé, maman elle avait le paquet. J'ai dit, attends, on va rentrer voir s'ils sont pas là. On arrive, on vous voit, on est en train de jouer, vous retournez et tout. Quelques minutes, 2, 3 minutes comme ça. Et quand
อืม
Ah, tu laisses dehors?
vous étiez en train de jouer, je suis monté.
อืม
Vous avez rien remarqué.
ก็ไม่เห็นเหรอแม่เรียกร้องความสนใจอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ Maman il a dit ah, ça c'est à moi. อ๋อแม่บอกว่าไม่เอาไปแล้วใช่ปะอืม
อืมนั่นแหละ <laughs> โอ้โห
โอ้โหโอ้โหหนักนะลูกครับ C'est truc pour le modèle.
อ่า
Attends, je vais essayer.
อืม
Baba Bobo, ouais.
ข้างนอกอยู่เลย
อ่า แล้วปนกันนี่ไก่ต้ง จำได้ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าปนกันนี่สงสัยจะแบบ
ฮะ
ยากมากเลยแต่นี่มันมีลำดับอ่ะมันก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่เห็นไหมเนี่ย
ไม่มัน
หนึ่งสองสาม
ดูความ
อืม
Les autocollants, faudra les mettre directement dessus.
อ๋ออันนั้น เป็นโมเดลมันเห รอ
Alors, il y a combien de pages?
เป็นรูป
300 315
โอ้โห
315
ดูซิว่าอันตั้งแต่ต้นไอ้ได้เลโก้มาอันไหนมันยากสุด
แบบนี้เดี๋ยวผมเจอชิลลี่ซองซ่าต่อกัน
อือหือ
ผมจะเอา
อันนี้อันที่ห้า
คู่มือ
อันนี้ก้านกิ่งก้านมัน อันนี้สอง โอ้ different นะ ฮะ
Hein?
You can do, you can do.
You will do, why me?
No, you can do like this if you do.
Pourquoi?
Can do. How long?
Je sais, moi. Je suis pas chronométré, hein. Ça, ah, pas bon.
อือหือ บาบาบาโบบาบาบาโบโอ้ยโอ้ยพี่เนท
Là, il y en a plus. Un citron.
อัน
Oh,
นี้ก็ได้ คันหนึ่ง
ça c'est plus que ça, hein.
Ah, tu vois bien.
อันนี้ก็คันหนึ่ง
Il n'y a pas plus, regarde. Tu m'as dit il y a 300 pages sur l'autre. Il y a 258.
Oui, 300 places, ça c'est moi. Il y a 300 étapes à faire.
Ah oui. Oui, 300 étapes, pas 300 pages.
300. Et là โอ้โหเยอะกว่านี้อีก
อันไหนเยอะกว่า
โอ้โห
อันไหนเยอะกว่า
40เอ้ย 400 500 500 กว่า
C'est pas fini, là, à la fin.
อือฮะ
โอ้โห
<coughs> ตั้งแต่ทำมาอันไหนยากสุด
อันไหนเหรอ เออ
อันไหน
ไม่มี
บ่มีอันใดยากติโอ้ยไก่ต้มเก่งเว้ย
โอ้โห
Presque 600 étapes. Voilà.
ผมนึกว่าอันนี้มัน je crois c'est celui-là qui est plus, maintenant c'est ça qui est plus.
Ça, c'est pour les 16 ans et plus. C'est le rayon spécial, c'est pour 16 ans et plus, donc c'est plus difficile.
ไก่ต้มมีกี่คันแล้วเนี่ยเล โก้อะ
L'autre rayon technique, c'est 10 ans, 9-10 ans et plus.
ฮะสี่คันแล้ว สี่คันกันนี่ใช่ไหม
ใช่
อ่า
เพราะกาก celui-là c'est moi.
อันไหนที่ยังไม่มีอีกเนี่ย
Oui, c'est normal.
อันไหนยังไม่มี หรอ
Ouais, c'est ça le modèle avec le moteur, ici.
อ่า แม่เดี๋ยวต่อไปแม่จะเอาไอ้นี่
Maman, elle voulait. Il y en avait le rayon des Lego techniques.
เดี๋ยวเครื่องบินโต้งยังไม่มีเนาะมีแต่รถ
เครื่องบินผมไม่ชอบ
Elle avait vu des modèles avec des moteurs, mais.
อ๋อไม่ชอบใช่ ไหม